สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวไฟปักสนามโซล่าเซลล์นะครับตัวนี้เป็นรุ่น แปด SMD LED นะครับชื่อมาจากตัวเม็ดไฟของเขานะครับมีทั้งหมด แปด เม็ดนะครับแต่เป็นเม็ดไฟเม็ดใหญ่นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับเราจะมีจำหน่ายทั้งแสงขาวแล้วก็แสงเหลือง warm white นั่นเองนะครับแต่วันนี้ผมจะเอาตัวแสงเหลืองมารีวิวให้ดูวิธีการประกอบนะครับเวลาใช้งานเนี่ยลูกค้าใช้งานยังไงนะครับอุปกรณ์ที่ลูกค้าได้รับทั้งหมดนะครับจะมีส่วนหัวนะครับด้านบนจะเป็นแผง solarcell แบบนี้นะครับมีหน้าที่ในการรับพลังงานจากแสงแดดนะครับเปลี่ยนพลังงานแสงแดดเป็นพลังงานไฟฟ้าไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ซึ่ง built-in อยู่ด้านในโคม สามารถเปลี่ยน maintenance ได้นะครับอายุแบตเตอรี่โดยปกติก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย รอบนะครับหรือประมาณ สอง ปีนั่นเอง โดยที่หลักการทำงานเขาเขาก็จะชาร์จไฟเข้าไปเก็บตอนกลางคืนท้องฟ้ามืดไฟเขาก็จะติดเอง เพื่อส่องสว่างสวนส่องสว่างตามแนวรอบๆตัวบ้านนะครับทางเดินเข้าบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นสวนสาธารณะก็ใช้งานได้นั่นเองนะครับผมนอกจากตัวโคมนะครับจะมีตัว body เขานะครับซึ่งเป็นโคมใสอันนี้เป็นพลาสติกนะครับทนแดดทนฝนนะครับแล้วก็ประกอบใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับระหว่างตัวส่วนหัวกับตัวโคมนะครับจะมีเขี้ยวให้สามจุดแบบนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับให้ลูกค้าสวมเข้าเขี้ยวได้เลยนะครับใส่ให้พอดีแบบนี้นะครับทุกด้านตัวแผ่นพลาสติกจะเสมอกับตัวหัวนะครับหลังจากนั้นให้เราสไลด์ครับสไลด์เพื่อล็อกตัวหัวนะครับหลังจากที่เราสไลด์ล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจัดวางรอไว้ก่อนนะครับคราวนี้เราจะมาดูตัวท่อนกันนะครับลูกค้าจะได้ท่อนสแตนเลสแบบนี้นะครับทั้งหมดสามท่อนนะครับระหว่างท่อนตรงนี้นะครับเราอัปเกรดมาให้ก็คือจะใช้ตัวเกลียวแบบนี้นะครับลิงก์กับตัวปลอกนะครับซึ่งจะทำให้ตัวข้อต่อเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่จะเป็นข้อต่อแล้วก็บิดพอใช้ไปนานๆตัวขาก็จะเอ็นไปเอ็นมานะครับหรือว่าตัวล็อกก็จะล็อกไม่ค่อยอยู่นะครับวิธีการใช้งานนะครับให้ลูกค้าเอาตัวปลอกนะครับจะมีให้ทั้งหมดสี่อันนะครับต่อหนึ่งชุดนะครับใส่ลงไปก่อนนะครับสังเกตว่าตัวปลอกเขาเนี่ยจะมีการยืดหยุ่นของตัวพลาสติกตรงนี้ได้นะครับเราใส่ไปไม่ต้องกังวลนะครับใส่ไปได้เลยอาจจะเบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไรพอใส่เข้าไปปุ๊บเกลียวเขาก็จะตรงกับข้อต่อแล้วนะครับสังเกตว่าด้านด้านนี้จะเป็นด้านเรียบอีกด้านหนึ่งจะนูนขึ้นนิดนึงเอาด้านนูนขึ้นเป็นตัวปลอกปลายนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูปุ๊บแบบนี้เลยนะครับสังเกตว่าจะตอนนี้จะมีเกลียวอยู่ด้านในแล้วนะครับพอเรามีเกลียวอยู่ด้านในปุ๊บนะครับให้เราเอาตัวท่อนที่เป็นท่อนเกลียวข้อต่อแบบนี้นะครับขันเข้าไปได้เลยครับหมุนเข้าไประหว่างซี่กลางจะมีข้อใหญ่ๆอยู่นะครับเป็นซี่จบนะครับเราก็เอาอีกข้อหนึ่งที่ใส่ไว้แล้วเหมือนกันนะครับใส่ปลอกไว้รอนะครับก็หมุนให้สนิทกันพอดีประกอบง่ายมากนะครับรุ่นนี้แล้วก็แข็งแรงอีกด้วยเพราะว่าด้านในเขาจะประกอบด้วยข้อต่อที่ฝังอยู่ในท่อนสแตนเลสแล้วนะครับโอเคเราได้หนึ่งท่อนแล้ว อาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ทำให้เสร็จก่อนทีละท่อน แล้วก็อีกด้านหนึ่งเรามาดู โอเค เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ หมุนล็อกให้แน่นครับ โอเค เราจะเห็นเพียงแค่ข้อต่อสีดำๆระหว่างท่อนตรงนี้เองนะครับ แล้วก็จะเป็นท่อนสแตนเลสนะครับ ทั้งสามท่อนต่อติดกันนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนฐานครับ ส่วนฐานตัวนี้เนี่ยปกติโดยทั่วไป แปดสิบ เซนเราจะมีให้เฉพาะขาปักสนามนะครับ แต่ตอนนี้เรามีแถมฐานที่เป็นฐานตั้งให้ด้วย เหมาะสำหรับลูกค้าที่เอาไปตั้งวางที่สวน อาจจะเป็นพื้นปูนนะครับ เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ จะแน่นนิดนึงนะครับ ไม่ต้องกลัว เราก็ดันเข้าไป จะเป็น พลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวท่อนสแตนเลสก็จะขูดออกมาเพื่อให้ตัวฐานแข็งแรง เราก็สามารถยึดน็อตนะครับ ทั้งหมด สี่ จุด มีตัวพุกนะครับ พลาสติก แล้วก็ตัวน็อตให้ ถ้าเกิดเราจะยึดเป็นทางเดินนะครับ ไม่มีสนามหญ้า เราใช้ตัวฐานตัวนี้ยึดได้เลยนะครับ แล้วก็สวมไปโคมแบบนี้ อ่า ส่วนบนนี่ก็ดันเข้าไปให้สุดเหมือนกันครับ จะได้และเรียบร้อย อันนี้คือตัวไฟสนามโซล่าเซลล์นะครับ ซึ่งใช้ฐานยึด แต่ถ้าเกิดเราเป็นไฟปักสนามล่ะ ตัวไฟปักสนามตัวนี้นะครับ จะใช้ต่อจากตัวฐานได้เลย ก็คือสวมด้านล่างครับ จะมีรูอยู่นะครับ สวมด้านล่างแล้วเราก็ปักสนาม ถามว่าทำไมเราไม่เอาฐานตั้งออกก่อน เวลาเราปักสนามเนี่ย ถ้าเกิดเรามีฐานตรงนี้รองนะครับ จะทำให้ตัวไฟปักสนามเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เวลาปักลงไปเสร็จนะครับ มันก็จะอยู่บนสนามหญ้าในลักษณะนี้นั่นเองนะครับ ประกอบเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ ง่ายๆเพียงแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ หลังจากนั้นอย่าลืมนะครับ กดเปิดครับ ปุ่มสีขาวๆตรงนี้นะครับ ด้านบนหัวโคม ด้านในจะไม่มีสวิตช์แล้วนะครับ จะย้ายมาอยู่ด้านหน้า ด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็กดเปิด พอกดเปิดเสร็จปุ๊บนะครับ ไฟเขาจะติดทำงานก็ต่อเมื่อแผง solarcell มืดหรือว่าท้องฟ้ามืดนั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองเอามือปิดดูนะครับ ว่าไฟจะติดไหม ยังไม่ติดนะครับ แสดงว่ายังมืดไม่พอ เดี๋ยวผมจะลองคว่ำกับโต๊ะ เห็นไหมครับ พอแผงเขาเริ่มมืดสนิทปุ๊บเนี่ย ไฟเขาก็จะเริ่มติด อันนี้เป็นตัวอย่างของแสงสีเหลืองนะครับ อย่างรุ่นนี้เนี่ย แปดสิบ เซนไฟสนามตัวนี้เนี่ย เราก็จะมีทั้งขาย ขาย ขายเป็นแบบแสงสีเหลือง แล้วก็แสงสีขาว เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูตอนจบนะครับ เวลา เวลาลูกค้าใช้งานจริงก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ต่อประกอบแบบนี้ แล้วก็เอาไปปักสนามในจุดที่แสงแดดส่องถึงทั้งวันนะครับ ชั่วโมงการทำงานโดยปกติก็จะอยู่ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนั่นเองนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็ติดตาม Channel ของ xmlsolar ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ